ไม่อยากให้ไมเกรนขึ้นนะคะ เลี่ยงอาหาร ห้า อย่างนี้ ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องลีชะลอวัยระดับยีนให้ลีด้วยนะคะ คนที่ปวดหัวไมเกรนกันเยอะขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เพราะมันมีสิ่งเร้ามากระตุ้นให้พวกอาการปวดหัวกำเริบอย่างแสงจ้าอากาศร้อนอบอ้าว เสียงที่ดังมากๆ แล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย แต่ว่าที่ห้ามลืมคือมีมีอาหาร ห้า อย่างนี้ที่กระตุ้นด้วยแหละ อย่างแรกนะคะก็คือชากาแฟ เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยมันส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง มันก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัวขึ้นได้ อันที่สองก็คือแอลกอฮอล์หรือพวกไวน์แดงนั่นเอง การที่เราดื่มแอลกอฮอล์ที่มีส่วนประกอบของไทรามีนนะซัลไฟด์ฮีสตามีน แล้วก็ฟลาโวนอยด์เนี่ย สารพวกนี้มันจะเข้าไปลดระดับสารเซโรโทนินในสมอง กระตุ้นให้เราปวดหัวได้ อันที่สามขนมปังพิซซ่าสองอย่างนี้มันมีส่วนผสมของยีสต์ที่มีสารไทรามีนอยู่ด้วย พวกสาร ที่เป็นอย่างนี้แหละ สารสองตัวนี้แหละที่มันจะกระตุ้นให้เราปวดหัวไมเกรนนะคะ อันที่สี่ผงชูรสนะคะ อาหารหลายอย่างที่เราไม่ได้ทำกินเองเนี่ยอาจจะใส่ผงชูรสหรือสารปรุงแต่งรสชาติ พอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เซลล์ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยหลั่งสารไนตริกออกไซด์ซึ่งมันเป็นสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัวเกิดการปวดหัวตามมาได้ค่ะ อันที่ห้าละช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเนี่ยมันมีนมเนยน้ำตาลอยู่มากเลยนะ หลายคนน่ะมักมีอาการปวดหัวหลังจากที่เรากินช็อกโกแลตเข้าไป แต่ว่ามันยังไม่มีงานวิจัยที่มาระบุชัดๆเลยนะว่ากินช็อกโกแลตแล้วจะกระตุ้นให้เกิดการปวดหัวไมเกรน เพราะฉะนั้นคนที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆเนี่ยจะต้องหมั่นสังเกตตัวเองนะคะ เพื่อเลี่ยงสิ่งกระตุ้นทั้งหลายเหล่านี้ ออกไป จากในชีวิตเราค่ะ